That I'm at an all time.
นะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Mr. Bro Gamer กันด้วยนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในโลกของ Minecraft นั่นเองนะฮะซึ่งโลก Minecraft เป็นยังไงนะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยนะอย่างที่เห็นนะฮะไอ้โลกแม่งเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย <laughs> นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับโลกของ Minecraft ใน map นี้นะสำหรับใครที่สนใจนะฮะที่สนใจ map นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะก็ซึ่ง ทำได้ละเอียดมากเลยนะผมเท่าที่ผมดูมานะฮะดูดิ เนี่ยน้ำนี่ก็เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะแต่มันไม่ย้อยลงมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ดูดิ โอ้โหแม่งทำได้ยังไงวะเนี่ยทรายมันไม่ตกด้วยนะเอ้ยอ๋อเขาใช้อันนี้กั้นไว้ เออวะ ก็นึกว่าแม่งเป็นทรายล้วน โอ้แล้วนี่เป็นทางเดินด้วยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกระบองเพชร เอา เฮ้ยเขาทำอย่างนี้ยังไงวะ เฮ้ยแล้วอันนี้ทำไมลอยวะเนี่ยเอากระบองเพชรนี้ลอย อันนี้กูก็ไม่รู้นะฮะก็สำหรับ แมปนี้นะก็น่าจะอยู่ได้แค่ข้างบนนู้นนะเราไปเดินข้างๆโลกอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะฮะก็เราดูโลกต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โลกต่อไปก็มีบ้านมีพีระมิดมีอะไรต่างๆนานาตามปกติของมันเลยนะครับผมนะแล้วก็มีถ้ำด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้ามากดูดิดูเขาทำน้ำยังไงวะเนี่ยดูดิมันไม่ย้อยออกมาด้วย แล้วไอ้นั่นอะไรวะเล็กๆนะเราไปดูแป๊บนึงนะฮะ คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็น bedrock เว้ย ไม่รู้เหมือนกันนะเราไปดูอ๋อน่าจะเป็น Nether นะฮะตรงนี้ ผมว่าน่าจะใช่เลยแหละนะฮะก็ขอไม่เข้าไปดูก็แล้วกันนะฮะก็น่าจะรู้นะว่า Nether เป็นยังไง โอ้นี่ก็เป็นโลกต่อไปนะก็ซึ่งมันก็มีประมาณนี้แหละเนาะโอเคก็สำหรับ คลิปนี้นะไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย โอ้ยเหี้ยแม่งโลกแม่งสี่เหลี่ยมจริงแม่งเฮ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย ง้อไม่รู้ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม